สวัสดีค่ะ ดิฉัน Chaksana Pijarnson นะคะ จะมาแสดงรายการ การกิจการมีพนักงานรายเดือนนะคะ โดยเราจะใช้ข้อมูลตามตารางนี้นะคะ โดยเราจะเข้าไปที่โปรแกรมค่ะ โปรแกรมเมนูหลักนะคะ ไปที่ฐานข้อมูลค่ะ เมื่อไปที่ฐานข้อมูลแล้วนะคะ ก็ให้ดับเบิลคลิกไปที่เพิ่มแก้ไขประวัติพนักงานค่ะ เราจะเห็นว่า ในโปรแกรมของเรานะคะ ยังไม่มีชื่อหรือรหัสพนักงานใดๆเลยนะคะ เราก็จะคลิกไปที่เพิ่มหรือกด F3 ค่ะ โปรแกรมก็จะเข้ามานะคะ ให้เรากรอก แก้ไข เพิ่มแก้ไขรายชื่อพนักงานค่ะ โดยอย่างแรกนะคะ เราจะไปที่รหัสพนักงานค่ะ เป็นรหัส 01 ค่ะ พิมพ์ไปเลยค่ะ คำนำหน้านะคะ ของเราคือนางสาวค่ะ ชื่อนามสกุลนะคะ พนักงานก็คือ สุขใจเก่งมากค่ะ เราจะไปที่เพศนะคะ โดยพนักงานของเราเพศหญิงก็จะเป็น F ค่ะ ต่อมาเป็น ที่อยู่ค่ะ โดยเราจะใส่ที่อยู่ไปนะคะ ที่อยู่ของเราคือลาดพร้าวค่ะ จังหวัดกรุงเทพนะคะ ถ้าเราไม่ทราบรหัส เราก็จะใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมาให้เราเลือกจังหวัดนะคะ โดยเราจะเลือกกรุงเทพค่ะ รหัสจังหวัดก็คือ BK ค่ะ กด Enter หรือคลิกเลือกค่ะ ต่อมาที่รหัสไปรษณีย์นะคะ คือรหัส 10250 ค่ะ เมื่อกรอกที่อยู่รายละเอียดที่อยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปที่ หน่วยงานสังกัดทับเงินเดือนค่ะ โดยพนักงานของเรานะคะ สังกัด แผนกขายค่ะ คือ 01 เรากดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ โดยเราจะมีแผนกขายของเราอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เราก็คลิกเลือกเลยค่ะ เริ่มทำงานนะคะ วันที่ 1 เดือน 1 2557 ค่ะ เงินเดือนค่าแรงนะคะ คือ 50,000 บาทค่ะ โดยธนาคารนะคะ เราจะใช้ธนาคารเดียวกับบริษัทนะคะ คือธนาคารธนชาตค่ะ เราไม่ทราบรหัสธนาคารนะคะ เราก็จะกดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ เพื่อให้โปรแกรมนะคะ ขึ้นมาให้เราเลือกรหัสธนาคารและชื่อของธนาคารค่ะ โดยในที่นี้เราจะเลือกธนาคารธนชาตนะคะ จะเป็นรหัสธนาคารคือ TBAN ค่ะ เมื่อเจอแล้วเราคลิกไปที่ธนชาตนะคะ กด Enter หรือคลิกเลือกค่ะ โปรแกรมก็จะดึงรหัสแล้วก็ชื่อมาให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ สาขาเราก็จะใช้สาขาเดียวกับบริษัทนะคะ คือสาขารามคำแหงค่ะ เราก็จะพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝากค่ะ คือ 250-2-00001-1 ค่ะ แล้วเราก็จะไปที่กองทุนทับประกันสังคมนะคะ โดยเราจะกรอกเลขบัตรประชาชนค่ะ ในที่นี้เลขนะคะก็คือ 1234567890123 ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นเลขประจำตัวผู้เสียภาษีกับเลขที่บัตรประชาบัตรเลขที่เลขบัตรประกันสังคมให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะกด F10 หรือบันทึกค่ะ ต่อมานะคะ พนักงานคนที่2ค่ะ รหัสพนักงานคือ 02 ค่ะ คำนำหน้าคือนายค่ะ ชื่อสกุลนะคะ คือดีจริงแน่นอนค่ะ เพศนะคะ ผู้ชายก็จะเป็น M ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อมาที่อยู่ค่ะ ที่อยู่คือสะพานสูงค่ะ จังหวัดกรุงเทพนะคะ กดจุด แล้วก็ Enter ค่ะ เพื่อให้โปรแกรมขึ้นบัญชีให้เราเลือกนะคะ โดยเราจะเลือกชื่อจังหวัดกรุงเทพ รหัสจังหวัดคือ BK ค่ะ กด Enter หรือคลิกเลือกค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นรหัสไปรษณีย์นะคะ คือ 10240 ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยในช่องของที่อยู่นะคะ ก็ไปที่หน่วยงานสังกัดทับเงินเดือนค่ะ สังกัดแผนกนะคะ โดยในที่นี้ระบุว่าเป็นแผนกขายค่ะ แผนกขายนะคะ นี่ค่ะ แผนกขายของเราคือรหัส 01 ค่ะ ถ้าเราจำไม่ได้เราสามารถกดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นแผนกมาให้เราเลือกนะคะ ต่อมาวันที่เริ่มทำงานคือวันที่ 1 เดือน 2 ปี 2558 ค่ะ เงินเดือนนะคะคือ 15,000 บาทค่ะ ธนาคารเราก็จะใช้ธนาคารธนชาตเช่นกันค่ะ กดจุด ชื่อธนาคารธนชาตนะคะ รหัสธนาคารคือ TBAN ค่ะ กด Enter หรือคลิกเลือกค่ะ สาขารามคำแหงเราก็จะพิมพ์ไปนะคะ เลขที่บัญชีเงินฝากคือ 250-2-00002-2 ค่ะ ต่อมาที่กองทุนและประกันสังคมนะคะ โดยเราจะกรอกรหัสประชาชนค่ะ คือ 2345678901234 ค่ะ แล้วก็กด F10 หรือคลิกบันทึกได้เลยค่ะ ต่อมาพนักงานคนที่ 3 นะคะ คือคนนี้ค่ะ รหัส 03 ค่ะ คำนำหน้าคือนางสาวนะคะ ชื่อนางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ เพศนะคะ เพศหญิงเราจะเลือกตัว F ค่ะ ต่อมาที่ที่อยู่เลยค่ะ ที่อยู่คือ ราชเทวีนะคะ จังหวัดกรุงเทพค่ะ เราก็จะใส่จุด Enter ค่ะ เพื่อให้โปรแกรมนะคะ ขึ้นมาให้เราเลือกจังหวัดค่ะ โดยเราจะเลือกจังหวัดชื่อจังหวัดกรุงเทพ รหัสจังหวัดคือ BK ค่ะ กด Enter หรือคลิกเลือกค่ะ ต่อมาที่รหัสไปรษณีย์นะคะ คือรหัส 10400 ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปที่หน่วยงานสังกัดทับเงินเดือนค่ะ โดยในที่นี้นะคะ ไม่ได้ระบุ แผนกคือแผนกบัญชีการเงินค่ะ เรากดจุดแล้วก็ Enter นะคะ โดยเราจะเห็นว่าแผนกที่เราต้องการนะคะ คือบัญชีการเงินยังไม่มีนะคะ มีเพียงแค่แผนกขายคือรหัส 01 นะคะ เราจะต้องเพิ่มเข้าไปคือกด F3 หรือคลิกเพิ่มค่ะ โดยใช้รหัส 02 ค่ะ ชื่อแผนกนะคะ คือบัญชี ขีดการเงินค่ะ เสร็จแล้วกด F10 หรือ Save ค่ะ ยังไม่ใส่ชื่อฝ่าย คลิกโอเคค่ะ เรากดจุด แล้ว Enter ค่ะ เราจะใช้ไม่ระบุนะคะ คลิกเลือกค่ะ แล้วก็กด F10 ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าโปรแกรมจะแสดงแผนกที่เราต้องการนะคะ คือ 02 ค่ะ คือบัญชีการเงินขีด 02 ค่ะ อันนี้เราพิมพ์ผิดนะคะ เราจะไปแก้ไขค่ะเราก็จะเลือกชื่อแผนกบัญชีการเงิน รหัสแผนกคือ 02 นะคะ คลิกเลือกหรือกด Enter ค่ะ วันที่เริ่มเข้าทำงานนะคะ คือวันที่ 1 เดือน 2 ปี 2558 ค่ะ วัดก้าเงินเดือนนะคะ คือ 15,000 บาทค่ะ ชื่อธนาคารคือธนาชาตินะคะ เราจะกดจุด Enter ค่ะ เพื่อให้โปรแกรมขึ้นมาให้เราเลือกชื่อธนาคารนะคะ โดยเราจะเลือกชื่อธนาคารธนาชาติ รหัสธนาคารคือ TBAN กด Enter หรือคลิกเลือกค่ะ สาขารามคำแหงค่ะ เราจะพิมพ์นะคะ เลขที่ค่ะ เลขที่บัญชีของเรานะคะ หรือเลขที่บัญชีเงินฝากนะคะ คือ 250-2-0003-3 ค่ะ ต่อมาที่กองทุนทับประกันสังคมนะคะ เราจะใส่รหัสประจำตัวประชาชนค่ะ รหัสประชาชนนะคะ คือ 3456789012345 ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกด F10 หรือบันทึกค่ะ เมื่อรายการการบันทึกข้อมูลของพนักงานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในที่นี้เราก็จะกด Escape ค่ะ เพราะเราจะไม่บันทึกต่อแล้วนะคะ ยกเลิกข้อมูลนี้คลิก Yes ค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าเราจะมีชื่อพนักงานเพิ่มขึ้นมา 3 คนนะคะ แล้วก็รหัสพนักงานคือ 01 02 03 ตามที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดออกค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ